เรียกได้ว่าทำเอาโซเชียลแทบแตกกันเลยทีเดียวแหละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่สาวลิซ่านั้นโพสต์รูปตัวเองใส่บิกินี่สีเขียวแล้วคุณผู้ชม แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่บิกินี่สีเขียวคุณผู้ชมฮะอยู่ที่ว่ารูปสถานที่นะฮะที่สาวลิซ่าไปเนี่ยด้านบังเอิญบังเอิญมันใกล้เคียงใกล้เคียงกับหนุ่มเฟเดริกเลยทีเดียวเชียว หลายคนก็เลยโยงว่าเอ๊ะเอ๊ะยังไงทั้งคู่จะไปเที่ยวด้วยกันหรือไม่อย่างไร รอติดตามได้ในข่าวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ เรียกได้ว่าทำโซเชียลร้อนเป็นไฟก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่นักสืบโซเชียลต้องทำงานอีกครั้ง หลังจากที่ไอดอลสาวมากความสามารถอย่างสาวลิซ่า BLACKPINK หรือลาลิสามโนบาล ลงรูปบิกินี่สีเขียวสุดฮอต อยู่หน้าแนวหินอันเป็นเอกลักษณ์ของเกาะ และเพลิดเพลินกับการว่ายน้ำในน้ำทะเลสีฟ้าใส จากทริปล่าสุดของเธอที่เกาะซาคินทอสในกรีซนั่นเอง แต่ว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่บิกินี่สีเขียวสุดเซ็กซี่อย่างเดียวเท่านั้นแล้วล่ะสิคุณผู้ชม หลังจากที่ชาวเน็ตแห่โฟกัสที่ข่าวลือเรื่องการเดทเกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เหล่าบลิงสตาร์เหยี่ยวจับสังเกตเห็นว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นคือภาพทิวทัศน์สถานที่เดียวกันกับที่เจราดีน กายอตอาโนภรรยาของอเล็กซานเดอร์อาโนพี่ชายของหนุ่มเฟเดริกอาโน ซี อี โอ ของ TAG Heuer และตระกูลผู้ก่อตั้งอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช โพสต์บัญชี Instagram ส่วนตัวเมื่อ สาม วันก่อนหน้านี้ ก็ทำเอาหลายคนเอามือทาบอกและได้แต่อุทานว่า Oh my god หรือว่าข่าวลือจะเป็นเรื่องจริง ซึ่งหลายคนนะฮะก็ออกมาวิเคราะห์กันอย่างจริงจังกันเลยทีเดียวแหละคุณผู้ชมฮะ ว่าสาวลิซ่ากับหนุ่มเฟเดริกนั้นออกเดทพร้อมพี่ชายและภรรยาของเขาในกรีซหรือไม่อย่างไร เท่านั้นไม่พอหนุ่มเฟเดริกยังโพสต์ภาพถ่าย สองสาม ภาพของเขาที่สวนบรรยากาศหน้าปัดสีชมพู ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าเป็นประเทศกรีซในวันเดียวกันนั่นเองคุณผู้ชมฮะ พร้อมมีการโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมภาพหันข้างคุยโทรศัพท์ แต่มีการปิดอิโมจิหัวใจเล็กน้อย แอบเห็นตัวอักษร A ซึ่งแฟนๆก็จับผิดว่าเคสโทรศัพท์ดังกล่าวอาจเขียนว่าลิซ่าอีกด้วยแหละคุณผู้ชม ซึ่งไม่ว่าลิซ่าจะเดทกับเฟรเดริกจริงหรือไม่จริงอย่างไร แต่บลิงหลายๆคนก็พร้อมที่จะแสดงความยินดีกับสาวลิซ่ากันหมดนะฮะ แต่งานนี้ก็มีหลายคนออกมาบอกว่า เอ๊ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้นี่มันสามารถเชื่อมโยงกันได้จริงๆหรือเปล่า ฮะ งงไปหมดแล้ว แต่บางส่วนก็บอกว่านี่แหละคือการเชื่อมโยงที่แท้ทรู ซึ่งสำหรับหนุ่มเฟรเดริกอาร์โนนะฮะ ก็เรียกได้ว่าโปรไฟล์ของเขาเนี่ยปังสุดๆจริงๆแหละคุณผู้ชม เพราะเขาคือผู้บริหารหนุ่มแห่ง TAG Heuer แบรนด์นาฬิกาสุดหรูนะฮะ เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวฝรั่งเศส และก็เป็นลูกชายคนที่ สาม ของเบอร์นาร์ด อาร์โน ผู้ก่อตั้งอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช นั่นเอง ซึ่งมีแบรนด์หรูในเครือหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ อาทิเช่น Louis Vuitton Tiffany and Co Dior Tag Heuer แถมยังขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีรวยติดอันดับหนึ่งของโลกด้วยคุณผู้ชม มีมูลค่าทรัพย์สินกว่า สองจุดหนึ่งสาม แสนล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียว หรือว่าประมาณ เจ็ดจุดสี่ ล้านล้านบาทเท่านั้นเอง คุณผู้ชม อู้แค่ได้ยินก็ขนลุกเกลียวกราวกันแล้ว จากการประมาณของ Forbes นะฮะในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองแหละคุณผู้ชม ด้านการศึกษานะฮะสำหรับเฟเดริกอาร์โนนะครับจบจาก École Polytechnique นะฮะด้านคณิตศาสตร์ประยุกต์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดของฝรั่งเศสนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเคยฝึกงานที่ Facebook และ McKinsey and Company ก่อนมาเริ่มงานที่ Tag Heuer ซึ่งในระหว่างที่เรียนนะฮะเขาก็เคยทำงานคลุกคลีกับทางแบรนด์อยู่บ่อยครั้งด้วยนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เริ่มงานกับ Tag Heuer อย่างเต็มตัวนะฮะในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยตำแหน่ง Head of Connect Technologies นะฮะเป็นเวลา หนึ่ง ปี ซึ่งต่อมาในปี สองพันสิบแปด นะฮะก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Strategy and Digital Director นะครับและก็ทำงานในตำแหน่งนี้เป็นเวลาเกือบ สอง ปีเลยฮะก่อนจะได้เลื่อนขึ้นให้เป็น Chief Executive Officer นะครับในปี สองพันยี่สิบ นะฮะจนถึงปัจจุบัน และดูแลพนักงานกว่า หนึ่งพันหกร้อย ชีวิตทั่วโลก และก็ตั้งเป้าหมายรายได้ หนึ่งพัน ล้านยูโรต่อปีนะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น Tag Heuer มียอดขายอยู่ราวๆนะฮะ สองจุดแปด หมื่นล้านบาท และอยู่ในอันดับที่ เก้า ของวงการนะฮะ จากการนำพาแบรนด์ของเฟเดริกอาร์โนนั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ส่วนไลฟ์สไตล์ของเฟเดริกอาร์โนนะฮะ หากติดตาม Instagram ส่วนตัวของเขาเนี่ย ก็จะพบว่าเจ้าตัวนั้นมักใช้เวลาว่างกับครอบครัว มีงานอดิเรกนะฮะ ก็คือการเล่นเปียโน เล่นหมากรุกนะฮะ รวมไปถึงตีเทนนิส ที่ได้นักเทนนิสชื่อดังระดับโลกนะฮะ อย่างโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะฮะ มาเป็นครูฝึกให้อีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมักจะเห็นเจ้าตัวนะฮะ ลงภาพการทำงานกับเซเลบชื่อดังระดับโลกอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียว และยังมีภาพที่ถ่ายกับสาวๆวง BLACKPINK อีกด้วยนะฮะ เอาละงานนี้ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริง แต่เชื่อได้เลยนะฮะว่าถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วแล้วก็ชาวบลิงก็ไม่ขัดข้องแน่นอนพร้อมสนับสนุนเต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่หัก อย่างไรก็ตามก็คงต้องมารอลุ้นกันต่อนะฮะว่าทั้งคู่จะออกเดทกันจริงๆหรือไม่อย่างไร TOP DARA ฮะไม่พลาดเตรียมนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนแหละครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ